แล้วผมปีใหม่นึกว่าดวงดีไปโชว์ที่สิงคโปร์
เป็นไงอ่ะ
ไปโดนหลอกถึงที่นู่น
อะไรไปหรอ
ก็ไปโชว์สิงคโปร์มีผู้หญิงคนเขียนจดหมายขึ้นมา
เหรอ
สวัสดีครับคุณหนูดิฉันติดตามคุณที่เมืองไทยตลอด
โอ้
คุณเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
นี่
ไม่ใช่ลงมาหาที่โต๊ะหน่อย
เอาละเว้ย
ผมก็ลงไปหาเขาพอไปหาเสร็จปุ๊บผู้หญิงเขียนจดหมายอีกแล้ว
เออ อีกแล้ว
พี่หนูเมาแล้วเช็คบิลไปโรงแรมเหอะ
โอ้ย
ผู้หญิงชวนโรงแรมคุณคิดไง
กระเด้า
โอ้ย
นี่มึงไม่เล้าโลมอะไรเลยเหรอฮะ แหมมึงนี่เน้นเหลือเกิน
เวลามันน้อย
เรื่องนี้เน้นเหลือเกิน
นั่นเฮียยังชอบเลย
ผมก็ทำไงดีว่าผู้หญิงชวนโรงแรมเลยเรียกบอยเช็คบิล
เช็คบิล
บอยเอาบิลมาให้พันกว่าบาทผมฟักตังค์จะจ่ายผู้หญิงปัดมือขอจ่ายเอง
ว้ายสปอร์ตนี่
จ่ายตังค์เสร็จปุ๊บเขาก็พาผมไปที่รถ
โอ้ย
ผมก็จะจับจะกลับห้องพัก
ฮะ
เสร็จแล้วไปเห็นรถผู้หญิงจำเป็นต้องไปด้วยในสิงคโปร์มีคันเดียวในประเทศ
เออยี่ห้ออะไร
ดัตสันเพาลอยรุ่นโหลดเอง